สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับพบกับ Bazzy channel อีกแล้วครับ วันนี้ Bazzy channel เสนอในวิดีโอที่เกี่ยวกับ 10 trick นะครับ episode 2 เกี่ยวกับว่า trick อะไรบ้างที่เป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมใน Nioh นะครับ จุๆไว้ก่อนละกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปชมกันนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับ ก็ไม่ได้พบกันนานนะครับ 2 สัปดาห์เพิ่งจะว่างทำนะครับ เดี๋ยวรอเลยครับ episode ต่อไปก็ไม่นานครับ เตรียมไว้ละเอาละครับ เดี๋ยวเรากลับมาพบกันหลัง go forward โอเค สิ่งแรกประจำวันนี้ที่จะมาคุยกันครับ คือ Stone of penance ครับ Stone of penance คืออะไรครับ Stone of penance คือการที่เราจะอัปเดต Accessory ของเราได้นะครับ มันก็จะสามารถทำให้ Accessory ของเราเนี่ยดีขึ้น แล้วก็ Special Effect ก็จะเพิ่มมากขึ้น โดยการที่เราเลือกความยากนะครับ แล้วเราเลือกความยากระดับ 1-9 เพราะ Stone of penance คือมีตั้งแต่1ถึง9นะครับ แล้ว1ถึง9คืออะไรล่ะ1ถึง9ก็คือความยากที่เราจะต้องเจอกับศัตรูในด่านนั้นๆนะครับ แต่ของที่ drop ออกมาจะดีขึ้นจะดีเรื่อยๆเรื่อยๆจนถึงระดับ 9 นะครับ รวมถึงของที่ drop ศัตรูที่เก่งขึ้นนะครับ พอจบปุ๊บ พอแถบของ Penance Stone เนี่ยครบเป็นสีฟ้านะครับ คุณผู้ชมจะสามารถเอามาทำการ Resting Light นะครับ ออกมาได้แล้วของคุณผู้ชมก็จะดีขึ้นนะครับ ก็คืออันเนี้ยเป็นหัวข้อของ Stone of penance ที่อยากจะมาฝากทุกคนไว้เผื่อทุกคนบางคนบางท่านยังไม่ทราบนะครับโอเคเนอะต่อไปอันที่2นะครับคือ Effect Icon list ที่เกิดขึ้นในเกมนี้มีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวผมไล่ตั้งแต่อันแรกแล้วกันนะ อันแรกเนี่ย Curse of Nioh ก็คือเหมือนแบบทุกคนจะเห็นบอสตัวมีอันนี้อยู่ พลังชีวิตมันก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ Empower on Meal ก็คือการเพิ่มพลังจนพลังของ on Meal ในการใช้เอาไปจะมีผลชุดประมาณชุดซูยูโคมินะครับ ส่วน Last Gambit เนี่ยก็คือการที่พลังชีวิตเราเหลือ 30 แล้วมันก็ทำให้ attack ของเราโจมตีแรงมากๆนะครับ ชั่วขณะ อันนี้คือการธนูที่เป็นระเบิดนะครับ ส่วน Blue Moon คือการเพิ่ม Attack ส่วน Rock Solid กับ Versatility เนี่ย มันจะเป็นชุดที่อยู่ในชุดของ Rock Solid จะอยู่ชุดของ Akara Grace นะครับ Versatility เนี่ยจะอยู่ในชุดของ Susano นะครับ ก็คือเหมือนแบบเป็นการที่ใช้ในการตีนะครับ ตีเข้าไปปุ๊บ แล้วมันจะค่อยๆ stack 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 ตามขึ้นไปนะครับ ส่วน Versatility เนี่ยจะเป็นผู้เรื่องของ Active Skill L1 สี่เหลี่ยม L1 สามเหลี่ยมทั้งหลายครับนะครับ มันก็จะค่อยๆ stack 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 ขึ้นไป พลังโจมตีก็จะแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับ ต่อไปนะครับ เรามาดูก็คือ increase attack กับ increase luck นะครับ ก็คือเป็นตัวของ Soul Perk นั่นเอง ส่วนผมจะบอกว่าพื้นหลังที่เป็นสีน้ำเงินเนี่ยครับ ก็คือพื้นหลังที่มีประโยชน์กับเรา ถ้าพื้นหลังที่มีสีแดงคือมีผลลบกับเรานะครับ Altar Blessing คืออยู่ในด่านของอาชียโดบังก็คือการเพิ่มค่า Anima นะครับ เร็วขึ้น Arcane Hack ก็คือตัวที่ยาชาใช้กับเราแล้วเราจะโดน เหมือนแบบโดนควบคุมครับ ก็ต้องฆ่ามันอย่างเดียว Storm ก็คือการเตะลงไปที่พื้นนะครับ ของอาวุธที่เป็นอุ้งมือนะครับ Unbroken ก็คือการตีแล้วมันจะค่อยๆซ้อนกันขึ้นไปจากการตีธรรมดานี่แหละครับนะ ส่วน Curse of Demon ก็คือจะอยู่ในส่วนของ Dream of Demon นะครับ ส่วน Berserk ก็คือการเพิ่ม Attack แต่แลกกับการที่คีจะเพิ่มช้ามากนะครับ นี่คือส่วนของ Berserk ส่วนอันนี้ก็คือเหมือนแบบว่า เป็นของเคียวอะครับ ถ้าใช้ skill ซ้ำมันก็จะค่อยๆ stack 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 ขึ้นไป นะครับ อันนี้ก็ลดคี ลดในการที่คีจะต้องใช้อะครับ ก็คือสมมติเวลาเราฟันปุ๊บจะใช้คีน้อยลง ส่วนอันนี้คือเวลาเราใช้ปุ๊บ มันจะมีเหมือนเป็น critical ของโยไคคือจะทำให้โยไคตีแรงขึ้นนะครับ บางอันถ้าไม่สำคัญผมจะไม่พูดนะครับ อย่าง Gust เนี่ยคือการที่คุณผู้ชมร่ายเวทปุ๊บ พอใครยิงธนูมา มันจะสะท้อนกลับหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นธนูหรือระเบิดหรืออะไรก็ตามมันจะสะท้อนกลับหมดเลยนะครับ ชั่วขณะ นะครับ อันนี้คือ ไซโตโทชิมิสึใช้กับเราในด่าน The Bellflower Dagger นะครับ ลองไปดูกันได้นะครับ Shockwave ก็คือเป็นของ ไซโตโทชิมิสึเหมือนกัน ก็คือจะเป็นการที่ตีไปปุ๊บ มันจะมีเหมือนเป็น shockwave ออกมาทำให้เราติด สถานะแบบว่างงๆชั่วขณะปุ๊บไปหนึ่งแล้วเขาก็จะชอบไล่เวทใส่เราแล้วเขาก็ฟันเราตายนะครับ ส่วนพวกนี้คือ การที่อยู่ในโยไคริมแล้วทำให้Attack ของเราเนี่ยแรงขึ้นนะครับ ก็จะเป็นผลกับอาวุธบางอันนะครับ แล้วก็ตัวเนี่ยจะเป็นเวลาที่เรากด คีเพานะครับ แล้วก็กดสี่เหลี่ยมต่อ มันจะเป็นท่ารัวๆของพองครับทำให้แรงขึ้นนะครับผม ส่วนอันนี้ก็คือการตายและเกิดใหม่ นะครับ Quick Change แล้วเกิดมาใหม่ปุ๊บพลังชีวิตจะมีประมาณ 30% ขึ้นมาใหม่ เราก็ต้องค่อยๆหลบไปก่อน อันนี้คือการที่เราจะไม่สามารถ grapple ได้ หรือศัตรูจะไม่สามารถ grapple เราได้เวลาที่เรา คีหมดนะครับ ส่วนอันนี้จะเป็นของเคียวนะครับ จะเพิ่มคี attack เวลาเรากด R1O นะครับสองอันนี้จะอยู่กับเคียวนะครับ อันนี้ก็เพิ่มค่า Anima ให้เร็วขึ้น กด R1O แล้วก็มันจะไล่เคียวแล้วทำให้2 skill เนี้ยเพิ่มขึ้นมานะครับ นะ ส่วนอันนี้คือ ไอ้พวกนี้ผมไม่ได้พูดแล้วกันนะ แล้วก็ attack efficiency ก็คือการโจมตีจะใช้คีน้อยลง อันนี้ก็สล็อตทำให้ช้าลงนะ ทุกคนคงรู้แหละ นะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นคีเพานะครับ คีเพาจะมีประมาณ 3 แบบ ก็คือ เขาเรียกว่าไงนะ มันจะมีแบบป้าที่เป็น ใช้กับตัวคีที่เวลาเรากลิ้ง เวลาเราหนี เวลาเราตั้งการ์ดแล้วก็เวลาที่เราจะโจมตีในครั้งหน้านะครับ อันนี้คือการเรียกน้องแมวออกมาสแคมบัตนะครับ ถ้าอัพไปเรื่อยๆก็จะนานขึ้นเรื่อยๆนะครับ ส่วนอันนี้คือเวลาเราไปดูชุด เขาเขียนว่า scorch อะไรพวกนี้คือเวลาเป็นธาตุไฟเนี่ย พลังชีวิตมันจะลดลง แล้วก็ damage จะแรงขึ้น Saturate ก็คือธาตุน้ำ แล้วก็ Electrify ก็คือธาตุสายฟ้า มันจะเป็นชุดที่อยู่กับชุดทั่วไปครับ Purify นะอ่ะมาดู Purify นะครับ ก็คือธาตุบริสุทธิ์ธาตุบริสุทธิ์เนี่ยจะทำให้ crit damage ของเราแรงขึ้นนะครับ แล้วก็มันจะไม่สามารถใช้ skill ตรงที่สามารถแบบเวลาเรากดซ้ายกดขวา บางทีเราจะไล่เวท barrier เงี้ยว่าไล่ไม่ได้นะครับ มันจะไม่ขึ้น อันนี้คือข้อที่เป็นเราถ้าเราโดนเองนะครับ ส่วน Corrupted เนี่ยคือการที่ เพิ่ม crit attack เหมือนกัน และศัตรูก็จะ crit เพิ่มช้ามากนะครับ ถ้าศัตรูโดนเข้าไป อันนี้ก็เป็นข้อดีของ2ธาตุนี้นะครับ Confuse ก็คือธาตุวิปริตก็คือเกิด2ธาตุมากกว่า2ธาตุในตัวเดียว นะครับ ไฟน้ำ Purify แค่นี้ก็จะเกิด Confuse นะครับ2ธาตุขึ้นไปก็เกิดแล้วนะครับผม Poison ก็คือตรงตัวนะ ก็คือติดธาตุพิษนั่นเองนะครับ แล้วก็ Paralyze นะครับ ก็คือการติดธาตุ Paralysis คือธาตุอัมพาตนะครับ ไม่สามารถขยับได้ ส่วนพวกนี้เป็นพื้นหลังสีแดงก็คือลด Attack อะไรพวกนี้นะครับ ลดพลังชีวิตลดพลังป้องกันอย่างเงี้ยนะครับ ก็คือตัวไอ้ที่มันเป็นลดพลังลดเกราะครับ ส่วนนี้คือธาตุเหม็น ธาตุเหม็นคือเวลาเราจะกด เพิ่ม elixir นะครับ เพิ่มพลังชีวิตเรา มันจะแบบแอะอ้วกๆออกมานะครับ ส่วน over encumber นี่คือการที่แบกของหนักเกินไปนะครับ ส่วน reduce movement นี่คือการที่อยู่บนใยแมงมุม อยู่บนน้ำนี่ครับจะทำเคลื่อนที่ช้า ส่วน sludge เมื่อกี้ก็การที่เราจะไม่สามารถใช้ shortcut ได้นั่นเองนะครับเรามาดู โยไคที่มีเขากันนะครับ ว่าผมจะพูดถึงเรื่องอะไรนะครับโอเค ต่อไปนะครับจะเป็นโยไคที่ผมเอารูปมาให้ดูพวกนี้คือโยไคที่มีเขา นะครับ เราจะต้องตีที่เขามันก่อน ยกเว้นอูเมะอูเมะนะครับผมแนะนำคือให้ทุกคนเนี่ยลองใช้เคียวดู เวลาอูเมะโจมตีมันจะชอบวิ่งไปไกลๆนะครับ เรามาดูตัวอย่างนะครับจากเอนกิ เพราะว่าอูเมะเนี่ยเวลามันโจมเวลามันจะหนีเนี่ย มันจะเป็นระยะการที่ค่อนข้างไกล พอเราเข้าไปตีปุ๊บมันก็จะ โวกโวยโวยวายทำให้เราคีหายนี่ครับพอเราดูไหมครับพอเราตีเอนกิปุ๊บเอนกิคีมันหายเกินครึ่งครับถ้านี้เราก็ต้องตีมันไปนะครับ แล้วก็เนี่ยครับพอผมตีปุ๊บมันก็จะเดี๋ยวนิดเดียวผมก็ใช้ Sentient Charge จบเลย นี่คือการแบบว่า ถ้าสมมติตีที่เขานะนามาฮาเกะด้วยนะเมื่อกี้ นั่นแหละก็คือการทำให้แบบว่าดีขึ้นนะศัตรูจะตายเร็ว อันนี้คือการอัปเดต Soul Core และมันพิเศษยังไงล่ะอ่ะการอัปเดต Soul Core นะครับ ภาคนี้จะมีเลเวลประมาณ 200 นะครับ แล้วก็ในภาคนี้ ค่า Soul Core rank สูงสุดคือ 30 นะครับ จะเป็นแถบสีเหลือง แล้วเราจะเลือกยังไงล่ะ Soul Core ที่มีประโยชน์กับเรา ให้ทุกคนเลือก Soul Core นะครับ ที่จะมาอัพให้เป็นเลเวลสูงสุดเลเวลเยอะก่อนนะ แล้วเลือกอะไรต่อก็ได้ที่เป็นชนิดเดียวกันกับมันนะครับ อย่างเช่นผมยกตัวอย่างเป็นโกซุกิ นะครับ แล้วก็มันสามารถเลือกธาตุได้นะครับ คุณผู้ชมก็ดูว่าชุดเกราะหรืออะไรของผู้ชมเนี่ยมีผลอะไรกับธาตุไหนที่จะทำให้เพิ่มขึ้นก็ใส่ไปนะครับ ก็เนี่ยครับมันก็ทำให้ Soul Core เนี่ยค่อยๆเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ นะครับมันเป็น 23 มันจะตันที่ 30 ถามว่าเลือกยังไงก็คือเลือกจากตัวที่เป็นลักษณะเดียวกันกับ Mortal Soul Core Mortal Soul Core คือ Mortal Soul Core ที่เป็นของมนุษย์นะครับ แล้วก็ เนี่ยอย่างเงี้ยก็คือ max แล้วนะครับ ก็คือผมใช้โกซุกิเป็นหลักนะ แล้วก็เดี๋ยวจะมาดูว่าถ้าเป็น Attack เพิ่มนะครับ มันจะเป็นรูปดาบขึ้นนะครับ ถ้า Attack เพิ่มก็คือมันจะไปบวกเพิ่มกับพลังโจมตีเราที่อยู่ในดาบในอาวุธด้วยนะครับ มันก็จะเพิ่มขึ้น แล้วก็ส่วนของเนี่ยครับการสูเทนกุผมเห็นไหมครับ มันเพิ่มพลังโจมตี 63เห็นไหมครับพลังโจมตีแม่ง 179 มันเยอะกว่าปกติทั่วไป ก็คือคุณผู้ชมสามารถเพิ่ม Attack จากตรงนี้ได้นะครับ จาก Soul Core เพิ่มชีวิตเพิ่มพลังป้องกันเนี่ยได้หมดเลยนะครับ อยู่ที่ ความเหมาะสมของแต่ละคนนะครับ เลือก Soul Core ที่สำหรับทุกดีสำหรับตัวเองนะครับ แล้วก็ อะไรที่เป็นประโยชน์กับตัวเองเลือกไปเลยแล้วกัน แล้วก็มันก็จะช่วยเสริมพลังโจมตีพลังป้องกันพลังชีวิต หรือค่าคิค่าออนเมียล magic อะไรเงี้ยบ้านไป เอาละครับมานี้ต่อนะครับ อันนี้คือ การที่เราจะเอาตัวรอดยังไงจากการที่เราจะเจอศัตรูเยอะๆนะครับ ข้อแรกครับ ให้ทุกคนสังเกตก่อนว่าตรงนั้นมีพวกมือปืนมือธนูหรือเปล่านะครับ ให้ทุกคนจัดการไอ้พวกนั้นก่อนนะครับ แล้วก็การโจมตีพวกธนูเนี่ยควรจะใช้พวกปืนใหญ่นะครับ ปืนใหญ่ทำให้มันตายในดอกเดียวนะครับ แล้วบางทีเนี่ยพวกปืนยาวหรือว่าธนูเนี่ยมันจะไม่ตายในดอกเดียวนะครับ แล้วก็ อาวุธที่โจมตีในระยะที่มันเป็นเหมือนการโจมตีเป็นกลุ่มได้อย่างเงี้ยคือเคียวครับ เคียวจะดีสุด วันนี้ขอนำเสนอในส่วนของไซโคลนนะครับที่เป็นธาตุของ Middle Stand และ High Stand นะครับ เพราะว่าไซโคลนเนี่ยกินระยะพื้นที่ค่อนข้างเยอะ แล้วสามารถ grapple สุดท้ายได้นะครับใช้ได้กับมนุษย์ตอนที่คีเป็นศูนย์นะครับ และ grapple โยไคก็สามารถตีในวงกว้างได้นะครับ แล้วก็ขอเสนออีกท่าหนึ่งวันนี้ก็คือ Arc of the Chaos นะครับ Arc of Chaos เนี่ยคือเป็นอะไรที่โจมตีระยะไกลแล้วรุนแรงมาก ให้ทุกคนไปใส่ ในตัวของ skill เพิ่มข้างหลังได้นะครับ ว่า ไอตัวของเราอยากให้เป็นธาตุอะไร อยากให้เป็นพลังโจมตีที่ขึ้นอยู่กับอะไรนะครับ ใครเด่นอันไหนให้ใช้อันนั้นนะครับ แล้วก็การที่จะอยู่ในวงล้อมอย่างเงี้ย การที่ใช้เนี่ยก็คือการใช้ Feeding Guardian Spirit เพื่อที่จะลดจังหวะของศัตรูลงนะครับ คือถามว่าทำไมถึงพูดถึงเคียวนะครับ เพราะว่าเคียวเนี่ยมันมีอาวุธที่ค่อนข้างกินพื้นที่เยอะ แล้วก็ใช้คิน้อยกว่าอาวุธอื่นนะครับ นั่นแหละครับ นี่คือท่า Arc of Chaos นะครับ ก็แรงอยู่เห็นไหมครับศัตรูก็จะตายไวขึ้น แล้วก็โจมตีระยะไกลด้วยนะครับ ก็เดี๋ยว episode หน้าเดี๋ยวจะมาดูกันนะครับ ว่าผมจะใช้อาวุธท่านี้ใช้ยังไงให้มีประโยชน์สูงสุดนะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะไม่เราไม่ต้องไปตีเองใกล้ๆ เราก็สามารถตีไกลๆได้นะครับ อันนี้คือแค่อยากจะบอกว่าใครที่เป็นสายเคียวนะครับ รบกวน ดูด้วยว่ามีพวก มือปืนหรืออะไรพวกนี้หรือเปล่าอยู่นะตรงนั้นนะครับ เพราะว่าการที่ศัตรูจะลุมเราเนี่ยเพราะว่า เราต้องระวังหลายอย่างนะเนี่ยอย่างเงี้ยเห็นไหมผมก็ลืมระวังไอ้ตัวโซฮายะตัวนี้มันก็โดนเข้าไปนะเราก็ต้องจัดการเอานะครับ เนี่ยครับ Soul Core ที่ใส่เข้ามาเนี่ย ก็คือมันจะเพิ่มพลังโจมตีให้เราเหมือนที่ผมบอกเมื่อกี้พร้อมใช้ฟีฟ่าอะไรของมึงเนี่ยอ๋อไม่ใช่นี่ครับ แล้วก็อันที่สองเห็นไหมครับ ผมไม่มี Soul Core แต่ Soul Core ของผมคือมูจินะนะฮะตัว Badger นะฮะ ก็คือการ enhancement เอาละครับ ต่อไปเป็นการสะท้อนท่า Whirling Blade ในแบบรูปแบบต่างๆ แต่ว่าอันนี้จะเป็นการสะท้อนของเรียวเมนนะครับ ซึ่งสะท้อนกลับได้หมดแล้วดูคิเรียวเมนลดครับร้องดิร้องดิสะท้อนธนูของเรียวเมนได้ด้วยนะครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมทราบหรือเปล่า ถ้าใครทราบไม่เป็นไรนะครับ ถ้าใครไม่ทราบก็เอาไปจัดการได้เลยครับ ดูนะครับ เรียวเมนเนี่ย ถ้าครั้งแรกกันได้ ถ้าดอกที่ 2 ยิงมา มันจะทะลุเกราะเรานะฮะ ให้เราใช้ท่า Whirling Blade นะครับ เพราะท่า Whirling Blade สามารถสะท้อนได้หมดเลยแล้วครับ ต่อไปมาดู Brutal Combustion ในชีวิตจริงกันบ้างนะครับผม เราเคยโชว์กันไปคราวที่แล้วนะครับ แล้วก็เมซุกิผมบอกว่าแพ้ธาตุไฟใช่ไหมลองดูนะฮะ เนี่ยมันโดนไป 2 ดอก ดอกละ5-6 พันนะครับ จากที่มันเดี๋ยวท่านผู้ชมลองดูพลังชีวิตมันนะฮะ หายไปครึ่งหลอดตอนแรกนะฮะ ตอนแรกครึ่งหลอด ตอนนี้แม่งเกินมาเยอะแล้วนะฮะ เอาละครับ ก็คือ ผมใช้ชุดของ Yoshitsune นะครับ บวกของคาโกซุจิประมาณ 3 อันก็คือ ตัว Scorch เนี่ยจะทำให้ศัตรูเนี่ยติดธาตุไฟแล้วพลังชีวิตลดลงเยอะขึ้นนะครับ เห็นไหมครับ มันก็ติดเรื่อยๆ พลังชีวิตมันก็ลดลงเรื่อยๆ เห็นไหมครับ เอาละครับนี่ก็คือเป็นวิธีการบอกว่าธาตุไฟ แล้วก็วิธีการเอาตัวรอดจากออร่าแดงนะครับ ให้ทุกคนใช้ Soul Core ในจังหวะนั้นนะฮะท่านผู้ชมก็จะสามารถหลบได้บางท่านะครับ แล้วก็การ burst counter นะครับ บอกกันไว้แล้วกันว่าการ burst counter เนี่ยต้องดูลักษณะของตัวละครด้วยนะว่าศัตรูที่โจมตีเรามาเนี่ยมันจะโจมตีเร็วโจมตีช้า หรือว่าโจมตีระยะใกล้ระยะไกลนะครับ เราก็จะแนะนำประมาณนี้เพราะว่า Soul Core ของไม่ใช่การเคาน์เตอร์แต่ละอันเนี่ยมันจะไม่เหมือนกัน แล้วคนความถนัดไม่เหมือนกันนะครับ เราอาจจะใช้ถนัดแต่บางคนเขาไม่ได้ถนัดก็ผมก็แค่ฝากไว้ว่า ศัตรูตัวไหน ต้องการที่เราจะต้องดูว่าเหมาะสมกับการ burst counter ในแบบไหนครับเนี่ยครับอย่างเช่นอย่างเงี้ยเห็นไหม ถ้าไปอย่างอื่นมันก็ไม่ทันหรอกครับ อย่างเงี้ยก็ต้องรอให้ถึงที่สุดแล้วพุ่งเข้าไปหามันอย่างนี้นะครับ ก็ฝากเอาไว้แล้วกัน เพราะว่าเวลาเราเคาน์เตอร์ได้เนี่ยพลังชีวิตเพิ่ม 2 เราสามารถ grapple ได้ในณเพลานั้นนะครับ นั่นคือข้อดีนะครับ เนี่ยครับมันก็คือข้อดีเพราะว่าทำให้ศัตรูติดคีง่ายขึ้นนะครับ เอาแล้วครับ วันนี้ก็ฝากไว้ประมาณ 10 เรื่องนี้หลักๆนะครับ เดี๋ยวผมทำสรุปไปข้างล่างให้นะครับ ก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกท่านนะครับ ก็ใครมีคอมเมนต์อะไรด้านล่างไว้เลย ได้เลยนะครับ ต้องการถามอะไรหรืออะไรอย่างเงี้ย มาได้เลยนะครับ ก็ยังไงวันนี้ ขอขอบคุณทุกคนมากที่ติดตามผู้ติดตามค่อยๆเพิ่มขึ้น ผมดีใจมากเลยนะ ก็วันนี้ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวกลับมาพบกันในคลิปหน้าจะเป็น Yokai Biography นะครับ ผมตัดต่อไว้ให้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะมาเจอกันว่า episode หน้าเนี่ยผมพูดถึงตัวไหน แล้วผมจะมา trick มาให้กับท่านผู้ชมว่าการจัดการบอสในด่านที่ทุกคนคงเกลียดอ่ะ ผมจะทำให้มันง่ายขึ้นงั้นเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ Bazzy channel ขอลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับผม